การภาวนา เราต้อง ไปถึงจุดสำคัญที่ หัวเลี้ยวหัวต่อหรือ สถานที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างนั้นเราจะได้เห็น อำนาจแห่งจิตตภาวนาของเรา ไปอยู่ธรรมดาเนี่ยมันหวังพึ่งนั่นพึ่งนี้จิตใจอ่อนแอ พอเข้าไปสู่สถานที่น่ากลัวแล้วจิตมันพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองก็หมายถึงธรรมเป็นที่พึ่ง สติไม่ปราศจากตนเลย สติติดติดกับใจ เช่นผู้ภาวนาจะจะเป็นคำบริกรรมบริคือมันมีหลายขั้นของการภาวนา ผู้ที่ยังตั้งหลักตั้งฐานไม่ได้ก็ต้องเอาคำบริกรรมมาเป็นหลักยึดของใจ แล้วเอาสติติดแนบกับนั้นนี่ก็เรียกว่าภาวนา ในขั้นเริ่มแรกตั้งรากตั้งฐานเพื่อความสงบเย็นใจ พอใจมีความสงบแล้วจิตก็รวม เป็นจุด จุดแห่งความรู้ รู้ที่เด่นอยู่ในจิตนั่นเรียกว่าจิตกันนั้น เด่นอยู่ตรงนั้น ทีนี้คำบริกรรมนี่ก็ค่อยจางไปจางไป จิตก็เกาะ กับความเด่นของจิต ความสงบความเย็นใจความสว่างไสวจิตสติจับอยู่นั่นอีกเป็นขั้นๆการภาวนา ที่เวลาไปอยู่ในสถานที่จะนั่น จิตจะไม่พลากจากการภาวนาเลย แยกออกไปตรงนู้น มันก่อเรื่องแล้วเกิดความกลัวเกิดความทุกข์ กระวนกระวายภายในใจ หด หักจิตเข้ามาสู่ใจ หักหักจิตเข้ามาสู่คำบริกรรม มีสติ ครอบอยู่นั้น เป็นตายอะไรเรื่องสัตว์เรื่องเสือเรื่องอันตรายอะไรไม่ต้องคิด ความคิดเหล่านี้เป็นอันตรายต่อการภาวนา คิดแต่ธรรมเท่านั้นนี่เป็นคุณต่อการภาวนาต่อใจของเรา เวลามีความจำเป็นไปอยู่ในสถานที่น่ากลัวมันน่ากลัวจริงๆไม่ใช่ธรรมดาเสือมีจริงๆ พวกช้างพวกหมีพวกสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลยเนี่ย เพราะมันมีอยู่แล้วทั่วๆไปเราไปอยู่สถานที่ใด นี้มันมีอยู่ทั่วไป เวลาเราดัดเราเข้าไปสู่ สถานที่สำคัญที่น่ากลัว มันดัดที่น่ากลัวมันดัดสันดานจิตได้ดีนะ มันไม่กลัวพระพุทธเจ้า มันกลัวเสือก็เอาเสือเป็นครู โดยยึดพระพุทธเจ้าอยู่ในใจนะเป็นหลัก เช่นเราบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธ ให้จิตยึดอยู่นี้ มันกลัวเสือไม่คิดออกไปความคิดนี่ ก่อเรื่อง พอคิดเรื่องเสือมันจะกลัวทันทีคิดเรื่องอะไรที่เป็นอันตราย มันจะเป็นภัยต่อจิตใจให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนทันที คิดอยู่กับคำบริกรรมไม่เป็นภัยเป็นคุณ คิดหนักเข้าเท่าไหร่จิตใจยิ่งสงบยิ่งสงบแน่นเข้าไปแน่นเข้าไป คือไม่ยอมไม่เผลอจิตเมื่อมีสติรักษาแล้วย่อมปลอดภัย ส่งแสดงความสงบเย็นใจขึ้นมา เย็นใจขึ้นมาจนจิตมีความแน่นปึงด้วย ความแน่นหนามั่นคงของใจ นั่นแหละที่นี่ความกลัวไม่มีเลยนะไม่มี ถึงจะคิดออกไปข้างนอกก็ไม่มี แต่ก่อนคิดไม่ได้พอคิดตรงเรื่องเสือ เป็นไฟขึ้นมาเลยเผาเจ้าของ อันตรายใดก็ตามเมื่อคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาคิดถึงธรรมอบอุ่นรักษาได้ดีนะเพราะงั้นจึงต้องให้จิตติดอยู่กับธรรม เป็นก็มอบกับธรรมตายก็มอบกับธรรมฝังจิตสติติดแนบอยู่นั่นแล้ว จิตเมื่อได้รับการบำรุงรักษาก็มีความสงบเย็น ความคิดข้างนอกเอาความคิด เป็นธรรมนี่แทน มันจะคิดข้างนอกไม่ให้คิด ให้คิดแต่ ความเป็นธรรมเช่นคิดพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆคำบริกรรม กับสติติดอยู่นี่นี่เป็นเครื่องรักษาใจ จิตนานเข้านานเข้าหนักเข้าหนักเข้าจิตสงบเย็นเย็น แน่นแน่นหนามั่นคงขึ้นมาขึ้นมา เกิดความกล้าหาญชาญชัยขณะก่อน กลัวจนจะเป็นจะตายพอขณะต่อมาเนี่ย ในเวลาที่เราทำความเพียรเช่นเดินจงกรมเป็นต้นนะ ขณะแรกกลัว แต่อาศัยธรรมนี้เป็นเครื่องรักษาเสมอไม่ให้เผลอ แล้วจิตใจเมื่อได้รับ อารักขาแล้วก็สงบเย็นลงไปลงไปแล้วสร้างฐานแห่งความมั่นคงขึ้นมา แน่นหนามั่นคงกล้าหาญชาญชัยขึ้นมา ทีนี้ที่เรากลัวแต่ก่อนนั้นพอจิตมีความแน่นหนามั่นคงขึ้นนะ แล้วความกลัวจะไม่มีเลย จะคิดถึงเสือก็แล้วคิดถึงช้างคิดถึงอันตรายก็แล้วคิดไปหมดทั้งแดนโลกธาตุ มันจิตมันกลัวอะไรไม่มีนั่น นี่ละอำนาจแห่งธรรมกับจิตจะเข้าสู่กันแล้วจะเกิดความกล้าหาญชาญชัยอยู่ที่ไหนอยู่ได้หมด เมื่อเห็นเหตุเห็นผลอย่างนั้นแล้วคนเราอยาก ได้ของดีของดี จะไปปล่อยตัวไงต้องหาที่ดัดสันดานอย่างนั้น นักภาวนาท่านชอบดัดสันดานเจ้าของอย่างนั้นนะ ถ้าอยู่ธรรมดาภาวนาจิตมันเผลอเผลอไปไปไปแล้วนะพอไปสู่ที่สำคัญจิตไม่เผลอสติจับติดจับติด จึงจิตได้รับอารักขาแล้วถึง ความคิดตัวเองไม่เป็นภัยต่อตัวเองมันไม่คิดออกนอกให้คิดอยู่ภายในคือทำอย่างเดียวสงบเย็นเย็น เกิดความกล้าหาญชาญชัยขึ้นมา น นักภาวนาท่านทำกันอย่างนั้นให้พากันคิดเอา นี่หมายถึงไปสถานที่น่ากลัวมันน่ากลัวจริงๆว่าเสือเสือมีจริงๆว่าอะไรมันมีอยู่หมดแถวนั้น ทีนี้ความสิ่งที่เป็นอันตรายทั้งหลายที่จิตเคยคิดว่าเขาเป็นอันตราย นั้นไม่ไปคิดให้คิดอยู่กับธรรม นี้เมื่อธรรมเข้าสู่ใจ รักษาใจแล้วคิดไปถึงสิ่งเหล่านั้นก็ไม่กลัวนะไม่กลัว นั่นน่ะเมื่อมีธรรมรักษาใจแล้วไม่กลัวแต่ก่อนคิดไม่ได้ คิดอะไรกลัว คิดมากคิดน้อยกลัวมากกลัวน้อยสร้างความทุกข์ขึ้นมา ให้คิดอยู่กับคำบริกรรมนี้ ไม่สร้างความทุกข์ เป็นความสงบเย็นขึ้นมา อย่างวิธีการภาวนาของท่าน ส่วนมากครูบาอาจารย์ที่เราได้กล่าวว่าบูชาเป็นขวัญตาขวัญใจทุกวันนี้แล้วแหละแต่ท่านที่ผ่าน อันตรายหรืออุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้มามากต่อมากแล้วไม่ใช่อยู่ๆภาวนาจิตก็สบายไปสงบเย็นไปผ่านไปได้พ้นทุกข์ไปได้นี้ แทบไม่มีในสมัยปัจจุบันนี้นะ ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมเป็นเครื่อง กระตุ้นเตือนให้ตั้งสติ ปัญญาอยู่กับตัวกับตัวเพราะสิ่งเหล่านั้น คิดออกไปมันเป็นภัยไม่คิดคิดอันนี้นี่มันก็แก้กัน ไปยิ่งไปสถานที่น่ากลัวจริงๆแล้วกลางวันก็กลัว ไม่กลัวได้ยังไงไปอยู่กับป่าเสืออืมมันมาเมื่อไหร่ก็ได้ไปอยู่กับป่าเขา ก็บ้านเขานี่เออ เราก็ต้องระวังตัวตลอดนั่นหลักการระวังตัวตลอดเป็นความเพียรตลอดเลย จิตตั้งรากฐานได้หรืออยู่กับอันตรายด้วยความไม่เป็นภัย ด้วยความผาสุกร่มเย็นนั่น จิตก็มีหลายขั้นการพิจารณาคือเวลายังไม่สงบ เราเอาคำบริกรรม ติดแนบกับใจสร้างฐานแห่งความมั่นคงความสงบเย็นใจขึ้นมาที่คำบริกรรม ด้วยสติติดแนบนั่นแหละ อันจากนั้นจิตมีความแน่นหนามั่นคงจิตเป็นสมาธิสมาธินี่แน่นปึงนะในใจ ไม่ค่อยกลัวอะไรล่ะ จิตแน่นปึงสติจับอยู่กับจิต ที่แน่นปึงกับสมาธินั่นเสีย มันก็ยิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นนะ ที่เวลาออกทางด้านปัญญา ก็ถือเอาสิ่งเหล่านั้นนะที่เป็นภัยนั้น มาเป็นหินลับปัญญานะ พอจิตออกทางด้านปัญญาคือจิตเวลายังยังไม่สงบพยายามทำความสงบด้วยคำบริกรรม จากความสงบมาแล้วก็เข้าสู่สมาธิแน่นไป อันนี้ไม่คิดเรื่องอะไรล่ะมีแต่ความสงบเย็นอยู่ภายใน เราต้องการที่จะแก้ถอดถอนกิเลส ความสงบร่มเย็นเหล่านี้ตะล่อมกิเลสเข้ามาสู่ส่วนส่วนรวมเฉยๆ ปัญญาออกแก้กิเลสนั่นแหละออกทางด้านปัญญาที่นี้ ที่แรกไม่คิดถึงสัตว์ถึงเสือ พอจิตมีความแน่นหนามั่นคงออกทางด้านปัญญาแล้วเอาละที่นี่เอาเสือมาเป็นหินลับ เอาอันตรายทั้งหลายมาเป็นหินลับคิดถึงเสือ แยกธาตุเสือละสิคือแยกธาตุเขาธาตุเรา ธาตุสีดินน้ำลมไฟแยกเป็นชิ้นเป็นอันหาสัตว์หาบุคคลไม่ได้ จากนี้แล้วก็อยู่ในป่าป่าสัตว์ป่าเสือเอาเสือมาแยกธาตุ แยกตั้งแต่ผมขน คือผมอยู่ขนอยู่บนหัวเสือนั่นแหละ ผมเราก็มีเราไม่เห็นกลัวนั่นแหละแยกกัน ขนเล็บฟัน ของเสือกับของเรามันมีเหมือนกันไม่เห็นกลัวกันนั่นแหละเรียกว่าแยกธาตุ เพื่อให้มันเสมอกันแล้วไม่กลัวกัน แยกไปแยกไปแยกไป จนกระทั่งถึงหาง กลัวอะไรกลัวอะไรเราก็มีพยานสู้กันได้สู้กันได้ถ้าว่ากลัวตาตาเราก็มีเราไม่เห็นกลัวตาเราไปกลัวตาเสือทำไม เรากลัวกลัวเขี้ยวเสือเขี้ยวเราก็มีไม่เห็นกลัวกลัวเสือไล่ไปจนกระทั่งถึงหาง เอาถึงหางมันจะออกได้ไหม พอไล่ไปแล้วไปนี่นะเดี๋ยวกลัวหางมันเหลือเห็นไหมล่ะที่นี่เราไม่มีหางไม่มีอะไรสู้ที่มันพลิกของมันนะปัญญาเป็นอย่างนั้นล่ะ เอาไปถึงเสือกลัวหางมันเหลือนะมันตัวตัวมันเองไม่เห็นกลัวเรากลัวมันทำไมเรายังอยู่ห่างไกลกว่ามันหางกับตัวมันติดกันอยู่ตัวมันไม่เห็นกลัวเราไปกลัวหาอะไรเนี่ยมันแก้ไปอย่างนั้นเสีย เรานี่พิจารณาหมดแล้วนะ ที่มาเล่าพี่น้องหลายฟังถึงขั้นปัญญามันไล่ออกหมด พวกธาตุพวกขันธ์เสืออยู่ตรงไหนหาเสือหาสิ่งที่กลัวกลัวอะไรมันนี่แหละที่ว่านี่นะ กลัวขนกลัวเล็บกลัวฟันกลัวอะไรมันเนี่ยเราของเราก็มีก็มีก็มีไม่กลัว ไล่ก็ไปถึงหาง ถึงหางเรียกว่าจะเราไม่มีที่สู้แล้วเราไม่มีหางน่าจะกลัวตอนที่เราสู้มันไม่ได้เพราะเรามีหางเอาตั้งแต่ หางตั้งแต่มันยังไม่เห็นกลัวเราไปกลัวอะไรเนี่ยมันแก้ของมันไปได้นะ พลิกไปพลิกมา ทีนี้พวก เหล่านั้นกลายเป็นหินลับปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ไปหมด อยู่ที่ไหนไม่กลัวนี่แหละปัญญา แยกไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างจิตก็ย่อมมีความคล่องแคล่วว่องไวด้วยสติปัญญา จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่สติปัญญาอัตโนมัตินะ อันนี้ชำนาญแล้วชำนาญแล้วมันได้เหตุได้ผลได้หลักได้เกณฑ์ เป็นทุนเป็นรอนแล้วที่นี่มันก็ก้าวออกสู่กำไร เป็นการภาวนา อัตโนมัติ สติปัญญาอัตโนมัติทั้งนี้หมุนตัวเป็นเกลียวไปเลย นี่แหละการภาวนาของท่าน สนามรบ กิเลสอยู่ที่ใจ ใจ ขึ้นเวที เวทีอยู่ที่ใจกิเลสกับธรรมอยู่ที่ใจพิจารณาที่นั่น เวลาพิจารณาดีแล้วมันกระจายออกไปที่ไหนมันก็รู้ไปหมดไปหมด มันจนกลายเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ ขึ้นถึงขั้นสติปัญญาอัตโนมัติแล้วไม่มีกลัวอะไรนะไม่กลัว มันเป็นธาตุเป็นขันธ์ไปตามๆกันหมดเลย จะกลัวอะไรธาตุเขาธาตุเรา ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็เอาธาตุเองมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเขาเป็นสัตว์เป็นเสือเขาก็เอาธาตุไปเป็นสัตว์เป็นเสือเนี่ย มันก็พอๆกันแต่มันเทียบกันได้ทุกสัตว์ทุกตัวไม่กลัวกัน แยกออกไปแยกไปจนสติปัญญาอัตโนมัติ ทีนี้เวลาถึงขั้นสติปัญญาอัตโนมัติแล้ว เรียกว่าความเพียรนี้ ติดแนบตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงหลับ คำว่าเผลอไม่มีนั่นเห็นไหมล่ะ การอบรมจิตใจใจนี่ตัวเผลอละตัวเผลอตัวเซ่อไม่มีอะไรเกินใจ เพราะกิเลสตัวพาให้เผลอให้เซ่ออยู่กับใจเต็มใจ พอชำระอันนี้ออกไปอันนี้ออกไปความเผลอเหล่านี้เบาไปเบาไปสุดท้ายไม่เผลอถึงกิเลสมีอยู่ในนี้ก็ไม่เผลอ เพราะเพราะทำสติทำปัญญาธรรมเหนือกิเลสเข้าไปโดยลำดับลำดานี่ มันก็ไม่เผลอแล้วสิทีนี้ แล้วทำงานอัตโนมัติ ดังที่เคยเล่าที่ท้องหลายฟัง เหล่านี้ไม่มีในในตำรา ต้องมีบนเวทีของนักปฏิบัติธรรมฟัดกับกิเลสรู้กันตรงนั้นแหละนะ ท่านไม่ได้จดจารึกไว้ทุกแง่ทุกมุมแล้วนะ ในคัมภีร์ของท่านท่านเอามาแต่ที่จำเป็นจำเป็นแต่ผู้ที่ปฏิบัติมันแตกแขนงออกไปนี่โถมันน้อยเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นความรู้ภายในจิตใจจึงกว้างขวางมากยิ่งกว่าที่ เราเรียนมาจากคัมภีร์ใบลานการพูดทางนี้เราไม่ได้ประมาทคัมภีร์ใบลาน คัมภีร์ใบลานจดจารึกออกมาจดจารึกมาตามกำลังของผู้ไปจดจารึก และผู้จดจารึกเป็นคนมีกิเลสหรือเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วก็รู้ในตัว ในพระไตรปิฎกรู้ทันทีว่าใครเป็นคนจดจารึกมา เป็นคนมีกิเลสหรือเป็นคนสิ้นกิเลสแล้วจดจารึกออกมารู้ทันทีนั่น จากภาคปฏิบัตินั่นที่มันกว้างขวางออกไปแล้ว พอทางภาคปฏิบัติเป็นขึ้นรู้ขึ้นมาขึ้นมามันมีคัมภีร์ อันนี้เป็นคัมภีร์ใหญ่เลยสภาพสภาวะธรรมทั้งหลายที่จะให้ดูเห็นมันก็มีอยู่ทั่วไปจิตที่จะตามรู้ตามเห็นสิ่งต่างๆมันก็กระจายครอบโลกธาตุจะว่ามันไม่อัดไม่อั้น นี่มันก็รู้ขึ้นมาภายในจิตใจ รู้ขึ้นรู้ขึ้น ตรงสติปัญญาอัตโนมัติแล้วที่นี่ ตอนนี้แก้กิเลสก่อน ฆ่ากิเลสแก้กิเลส มีแต่ฟัดกับกิเลสตัวแต่เดียวยังไม่ได้มองไปอะไรไกลกว้าง กว้างขวางอะไรนะฟาดกิเลสลงไป สติปัญญาอัตโนมัติฆ่ากิเลสโดยลำพัง ไม่ต้องบังคับให้ฆ่าไม่ต้องบังคับให้มีความพยายามเพียรไม่มี มีแต่หมุนติ้วติ้วได้รั้งเอาไว้ นี่แหละนักภาวนา เวลาทำมีกำลังเราจะเข้าใจว่าธรรมจะอ่อนแอตลอดกิเลสจะเหยียบหัวธรรมไปตลอดไม่เหยียบ เวลาเราฟิตตัวเราขึ้นธรรมมีกำลังแล้วเหยียบหัวกิเลสแล้วที่นี่ กิเลสมีอยู่ที่ไหนหมุนติ้วติ้วติ้วเลย นี่เรียกว่าอัตโนมัติคุยเขี่ยเป็นเองนะ เพราะเห็น โทษของกิเลสเต็มหัวใจแล้วในขั้นนี้ขั้นเห็นโทษกิเลสเต็มหัวใจ ขั้นเห็นคุณของธรรมก็เต็มหัวใจต่างอันต่างเต็มหัวใจแล้วฟาดกันยังไม่รอกันเลยไม่มีรอกันเอากันไปเชื่อมเข้าไปถึงมหาสติมหาปัญญา มหาสติมหาปัญญาอันนี้ละเอียดมากสุดเลย ท่านให้นามว่ามหาสติมหาปัญญาคือสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ ความหมายว่างั้น ทีนี้กิเลสตั้งแต่เริ่มสติปัญญา อัตโนมัติเกิดแล้วเท่านั้นกิเลสเกิดไม่ได้นะ กิเลสจะเกิดไม่ได้เลยโผล่ขึ้นมาขาดสะบั้นขาดสะบั้นเลย มีแต่ยุบยอบลงยุบยอบลงสิ้นไปหมดไปหมดไปทางนี้ตีเข้าไปไฟ ไฟคือจัปธรรมสติปัญญาเผาเข้าไปเผาเข้าไป มีมาก มีน้อยหยาบละเอียดไฟจะเผาได้ทั้งนั้นเหมือนเชื้อไฟ จะเป็นส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดไฟเผาได้ทั้งนั้น